มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ ก็สำหรับฮานอยปกติเมื่อวาน3ฮานอยซีม่วงเท่งครับเดสมอเร่หมดเลย ก็ ลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรครับ สัปดาห์ที่แล้วฮานอยปกติถือว่าเดินดีระดับหนึ่งเลยครับ อาทิตย์นี้ประเดิมมาไม่สวยนะครับ เมื่อวานออก 8 4 1 1 1 ครับ 8 4 1 1 1 1 น่าจะยังอยู่ไหม 1 เดินมา 3 รอบติดนะ 1 น่าจะยังอยู่เหมือนกันผมว่านะ ผมว่าเขาจะว่าตามผมหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้ครับเด่นสุดที่จับได้วันนี้คือ 1 ครับ ถ้าเลขที่ผมวางถูกใจท่านนะครับ จัดนะครับจัดนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกใจ ผ่านนะครับฮานอยปกติวันนี้เด่นสุด 1 ครับ เจาะนะครับผม 2 1 3 1 2 1 3 1 8 1 ครับ 2 1 3 1 8 1 2 3 5 3 แล้วก็ 8 3 ครับ 2 3 5 3 8 3 มา 2 เข้าไปครับ มา 2 เพื่อเล่น 3 ตัวนะครับ มา 2 เพื่อเล่น 3 ตัว 2 2 1 2 1 1 2 3 1 2 8 1 2 3 2 2 3 3 2 5 3 แล้วก็ 2 8 3 นะครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับ 18:30 น.มาลุ้นผลกันครับ